ยินดีต้อนรับอีกแล้วนะครับ วันนี้ไปกางเต็นท์นอนบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพื่อเจอน้องช้าง แวะซื้อน้ำนะครับ ตอนนี้อยู่บนเขาใหญ่แล้ว อุณหภูมิน่าจะประมาณ ยี่สิบสาม ได้ครับตอนนี้ หนาวเชียว มีคนชวนมานะครับเนี่ยกำลังพยายามกางเต็นท์อยู่นะครับ อ้าว ตัวหายไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> ลุงแบตลุงแบตนะฮะ
รู้แล้ว
<laughs>
อยู่ข้างหน้า
นี่เขาเพิ่งมาจากห้วยขาแข้งนะครับ แล้วก็มาต่อเขาใหญ่